ครับวันนี้วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ งานไหว้สาพระธาตุเขาน้อยครับแปดเปงครับหรือว่าเพนเดือน แปดเหนือหรือว่า เดือนหกใต้ครับ เป็นวันวิสาขบูชาครับที่ชาวพุทธเราได้ ร่วมกัน สร้างบุญกุศลได้มา ร่วมกัน ถวายต้น กันต้นเทียนต่างๆ เพื่อรำลึกนึกถึง คุณพระพุทธเจ้าครับที่มีวันนี้เป็นวันวิสาขะ ที่มีสามเหตุการณ์พร้อมกันในวันนี้ครับ คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันนี้ครับ อันนี้คือขบวนต่างๆครับตอนนี้ ที่หันอยู่นี่คือขบวนของตำบลเถิมตองครับตามไปด้วยตำบลกองควายครับ ยาวไปครับ ทั้งหมดสิบกว่าตำบลครับในเขตอำเภอเมืองน่านครับ เยอะน้อยครับ อันนี้คือตำบลเถิมตองครับตอนนี้ เป็นขบวน ปูจา พระธาตุของตำบลเถิมตองครับ อันนี้แม่บ้านฝ่ายแกครับกำลังฟ้อนกองยาวอยู่ครับ